สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน Blox Fruits อีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็พยายามฟาร์มผล Portal นะ จนใกล้จะมาถึง Mastery Level ที่ 200 แล้วค่ะ เรากำลังสามารถที่จะใช้ skill World Lab นะคะทุกคนเพื่อที่จะวาร์ปไปได้ในที่ต่างๆเกาะต่างๆ นั่นเองค่ะ ใช้เวลานานมากเหมือนกันนะคะ หลายวันเหมือนกันนะกว่าจะฟาร์มได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ World 2 ค่ะ และเป้าหมายของเราในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะไปใช้ skill นี้กันนะ เราเพิ่งซื้อ game pass Fruit Notifier มานะคะทุกคน เป็นการแจ้งเตือนเวลาที่เขา spawn ขึ้นมาในที่ต่างๆนะคะ เราจะได้วาร์ปไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ารอบนี้เราจะทันเขาหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเราจะได้ผลดีๆกับเขาไหมนะ ซึ่งเราตั้งเป้าหมายไว้นะ เราจะได้ผลที่เป็น Legendary หรือว่า Mythical ก็ได้ค่ะ เอาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าผลที่เป็น Legendary กับ Mythical มีอะไรบ้างนะ เราพาไปดูกันเลยค่ะ เอาละนะ หลายๆ คนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าผลที่เป็น Legendary เนี่ยมีอะไรบ้าง หรือว่าผลที่เป็น Mythical มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งผลที่เป็น Legendary ก็เริ่มตั้งแต่ผล Quake ผลนี้เรายังไม่เคยมีนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นผลพระค่ะ แล้วก็เป็นผล Love ค่ะ อันนี้เรามีแล้วนะ ข้ามไปเลย ผล Spider เราก็มีแล้วนะคะ นี่ผลซาวทุกคน ผลนี้เราอยากได้มากนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีการ spawn ขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะ1,700,000ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นผล Phoenix เราก็อยากได้ผลนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นผล Portal ค่ะ ผลที่เรากำลังจะฟาร์มอยู่ตอนนี้ ซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นผล Rumble อันนี้เราไม่เคยใช้เลยนะ ต่อไปนะคะก็เป็นผล Pain ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นผลพาวแล้วนะคะ ผลพิศาจผล Gravity อันนี้ก็ไม่แน่ใจยังไม่ได้ใช้เลยนะ ผลแมมมอสค่ะ อันนี้ก็ฟาร์มยากมากๆ แต่เดี๋ยวเราฟาร์มนะคะ ผล T-Rex เรายังไม่มีนะคะ ผลโด ผล Shadow ค่ะ ตอนนี้เริ่มจะเป็นผล Mythical แล้วนะ แล้วก็เป็นผล Venom อันนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ แต่เรายังไม่มีอยากได้เหมือนกันค่ะ ผล Control นะคะ อุ้ย จะ control คนอื่นได้เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ราคาสูงมาก ต่อไปนะคะเป็นผลสปิริตค่ะ เหมือนจะมีเป็น 2 ร่างนะคะ ตัวดีกับตัวร้าย ผล Dragon อันนี้ก็ยังไม่มีนะคะ ผล Leopard ก็ยังไม่มีค่ะ และก็เป็นผลคิสเนะอันนี้เรามีแล้วค่ะ โอเค ไปดูผลกันมาแล้วนะคะ หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือฟาร์มผล Portal นะคะ ให้เราวาร์ปไปได้ซะก่อนนะทุกคนเอาล่ะเหลืออีกแค่2 Mastery เท่านั้นนะ เดี๋ยวขอ boost นิดนึงแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ พร้อมมาก จริงๆ ผลวาร์ปเนี่ยเขาไม่ค่อยเก่งด้านต่อสู้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลอบโจมตีได้ค่ะ อันนี้เอาไว้แบบสู้กับเพื่อนได้นะคะ เราว่าน่าจะเหมาะมากกว่านะ นี่นะคะ เราก็ลอบโจมตีได้แบบนี้เลย ชึบ โอเค โเดินคิวเกือบละ อีกนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ เหลืออีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเขาจะโจมตีเรากลับมานะคะ ว้าวเรียบร้อยอ้อได้ Mastery ที่ 199 นะคะ ยังไม่ถึง 200 เลย งั้นจะต้องคิวอีกคนนึง เอาล่ะ เอาล่ะ ตรงนี้ดีหน่อยนะคะ มีกำแพงกั้นนะ เราไม่ต้องกลัวเลยอะแต่ต้องระวังเขากระโดดขึ้นมาหน่อยนะคะ Water Fighter เจอนี่เข้าให้ นี่ต้องระวังเขากระโดดขึ้นมานิดนึง โอ้ เกือบล้มไม่ทันน่ะเอาละค่ะ อีกนิดเดียวนะ คิดว่าน่าจะได้นะสำหรับคนนี้ แต่เราชอบหล่นไปในประตูมิติอยู่เรื่อยนะคะ เอาละค่ะ ใกล้มากๆแล้วนะ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ คิวอีกหนึ่งคนนะคะ ก็จะสามารถที่จะได้ Mastery ที่ 200 แล้ว เอาล่ะค่ะทุกคน skill ใหม่พร้อมแล้วนะคะ ไหนลองหน่อยแล้วกันนะคะ World Warp ค่ะโว้นี่เลยค่ะทุกคน พอเราคลิกเข้ามานะคะ เขาสามารถที่จะให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนค่ะ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่แมนชั่นนะคะ อันนี้คือที่แรกที่เรามาเจอใน World 2 นะคะ อ๋อ สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะ teleport ไปที่ไหนนะคะว้าวน่าสนใจแล้วน่าสนใจแล้ว เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลองวาร์ปดูก่อนแล้วกันนะ ว่าเราจะไปได้รวดเร็วแค่ไหนนะ เอาล่ะ มี cooldown นิดหน่อยนะคะ กลับไปที่คาเฟ่กัน วู้ หุยไวมาก ว้ามาอย่างไวเลย สุดยอด เดี๋ยวไว้รอบหน้าเราจะมาลอง trade บ้างดีกว่านะคะ แต่ว่าเรายังไม่เคยได้ลองเลยอะไว้เดี๋ยวเราค่อยลองทีหลังเนาะ ลองไปสุ่มผลกันก่อนดีกว่านะคะ นี่ มี fruit gacha อยู่ โอ้ย เอาละค่ะ ลองสุ่มดูนะว่าเราจะได้อะไรนะ เฮ้ย ได้ ice fruit ค่ะทุกคน โอ้ เป็นผลที่ยังไม่เคยได้มาก่อนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ต่างๆกันเลยดีกว่านะคะ โอ้ อันนี้คือ Dark Arena เหรอ โอ้ สุดยอดเลยนะคะ มีบอสอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีนะ ลองไปไกลๆดูแล้วกันนะ เป็นโลกสุดท้ายเลย โอ้ อันนี้คือที่สุดท้ายเหรอ ขอดูหน่อยนะว่าถ้ารับ quest เนี่ยต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ โอ้ เลเวลสุดท้ายนี่คือโลกสุดท้ายนะคะทุกคน ต้องเลเวล 1,400 นะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองวาร์ปไปที่โลกหนึ่งกันดีกว่านะคะทุกคน ก่อนอื่นนะจะต้องไปที่โลกหนึ่งกันก่อนนะคะ ที่นี่เขาไม่สามารถให้เราวาร์ปไปที่โลกหนึ่งได้เองนะคะ จะต้องไปผ่านด้านหน้าก่อนนะ รู้งี้มีผล portal ตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> จะได้ไม่ต้องขี่ฟลามิงโก้อยู่อ่ะ นี่มาเจอกัปตันซะหน่อย เย้กลับมาที่โลกหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกคุ้นๆหน้าคุ้นตากันไหม <laughs> ไปที่สุ่มกาชากันดีกว่านะคะ ไปกันเลย มันไม่มีอะไร spawn มาเลยอะ่ะ เจอแล้วหนึ่งผลค่ะทุกคน บังเอิญเจอนะคะ ยังไม่ได้ใช้ Fruit Notify อะไรเลยนะ <laughs> ผล rubber ค่ะทุกคน โอ้มันน่ารักมากเลยนะคะ อุ้ยน่ารักมาก แต่ว่าเขาเป็นผลระดับ rare นะคะโอเคเรียบร้อย เอาล่ะ ไปตามหากันต่อเลยนะคะ มีคนทิ้งผลไว้อีกแล้วค่ะทุกคน ผล rubber เหมือนเดิมนะคะสองอันแน่หุยโชคดีจังเลยวันนี้ เก็บไว้ trade โอเคค่ะทุกคนเรา warp ไป warp มาโลก1โลก2ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ บังเอิญเก็บผล rubber ได้แค่ 2 ชิ้นเท่านั้นนะคะ แต่ยังไม่ได้ใช้ Game Pass Notifier เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ผล Portal มาแล้วนะคะ แล้วถ้าเราเจอ Fruit Notify ที่ไหนเนี่ย เราจะพาทุกคน warp ไปดูกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ